คิด เพราะว่าพ่อเดี๋ยวนี้พ่อเฮ็ดบุญ ฮู้จักเรื่องบุญ คนเฮาอยู่ได้ด้วยบุญ คันเบิดบุญแหละตาย
ก็แม่นตาย
เบิดบุญแหละตาย และเฮาอยู่ได้เดี๋ยวนี้ย้อนบุญเก่าเฮาเฮ็ดมา เฮามี พวกเจ้า อยากประมาทว่าหนึ่งสมองสองมือ เท่านั้น เรื่องบุญ เรื่องบาปนี่บ่มี มีก็เพราะฉะนั้นแหละ บ่ถือคักถือแน่ว่าเฮ็ดแนวใดบาป เฮ็ดแนวใดบุญ ใจเลยมันจะบ่อยากเฮ็ดนะ เฮาเฮ็ดบุญ เพิ่นจะว่ามีทาน ศีล ภาวนา มีสามแนว ต้องให้มีได้ทาน ถือศีล ภาวนา มื้อใดคติเพิ่นบอก มื้อใดบ่ได้ทานแหละ สุภาพกินข้าว ศีลมื้อใดบ่ทันถือศีล ศีลบ่ได้ เฮาบ่ได้คิดแล้ว สุภาพออกไปแต่เฮือน ไปเฮ็ดบาป ภาวนา มื้อใดยังบ่ทันภาวนาเลย สุภาพนอน ให้ภาวนาซะก่อนก่อนนอน อันนี้คติเพิ่นบอกในศีลธรรม ไผเฮ็ดได้จะให้เฮ็ดแนวนั้น
เฮ็ด